เดี๋ยวสิเผ็ด
อืม
เดี๋ยวสิเผ็ดพด อ่านี่ครับผม ปาดโธ่ เอาลาบงัวมาแลกเอาบ่เนี่ยเฮา
เฮ้ย
มันจะกินลาบงัวทำไง
บ่เหลียวบ่บ่ กินลาบเทาอย่างเดียวพี่น้อง อืม
ส่งเข้ากันนะครับ
คนมันเข้ากัน มามากินน้ำกัน มากินกับ แฟนรายการพูน อุ้ย งามครับพี่น้อง เท่าจังไหนมางาม เกิดก็กระดอกกระเดีย
นะครับกินกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีชาว YouTube สุขุมสุขคนครับ บ่าวใหญ่มีสารซิตี้ครับผม มื้อนี้กับพาพี่น้องมาลาบเทานะครับ ผมก็ไปเอากับทีมงานนะครับกับกอบ น้ำศูนย์เนี่ยบาววัดเนี่ยครับ ก็ได้มาหลายนะครับ ครั้งนี้จะเอาไปจำหน่ายนะครับ ไปขาย พอได้กินน้ำกันนะครับผมผมที่ลาบฟังนี่ ลาบพอได้กินแซ่บๆนี่แหละครับผม มื้อนี้กับอุปกรณ์ก็นี่ครับ มีหอมนะครับ ข้าวคั่วนะครับพริกป่น นี่ก็มะเขือขื่นนะครับ นี่ตะไคร้ แล้วก็ไอ้ถั่วนะครับถั่วฝักยาว มื้อนี้ผมป่นใส่ปลาทูนะครับอันนี้ผมตำเรียบร้อยแล้วนะครับผม พร้อมแล้ว พร้อมที่ลงแล้ว เอาเริ่มกันเลยครับ
ใช่น่ะ
อุปกรณ์พร้อมแล้ว ป่นปลาทู อืม เอา
ใส่กระมังเลยนะ
ข้าวคั่วหอม
ลาบงัวในจานเลยครับ
ใส่ลงไปเลยครับ
อันนี้มันมันลาบงัวเลยครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ลาบเทา อื
นี่ครับแบบบุฟเฟ่
ม สุดยอดสุดยอด
ข้าวคั่วนะครับผม เขียคืนนะครับ
อืม เจ็บขึ้น
พริกป่นหอมหวาน
เฮ้ย เป็นแต่แซ่บแท้ อืม
เดี๋ยวสิเผ็ด เดี๋ยวสิเผ็ดพด อ่านี่ครับผม ปาดโธ่ เอาลาบงัวมาแลกเอาบ่เนี่ยเฮา
เฮ้ย
ไม่ได้กินลาบงัวทำแน่
บ่เหลวบ่บ่ กินลาบเทาอย่างเดียวพี่น้อง อืม
ซูมเข้ากันนะครับ
คนมันเข้ากัน
บางคนอาจจะเอามีดสับก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สับ ถ้าสับมันจะกินง่ายจักหน่อย ลาบเทานะครับ หรือลาบผักเขียว
เขียวเขียว
ผักเขียว
ส่าหร่ายอีสานนะครับผม จะเกิดใน
อย่าอย่าลืมผงนัวเด้อ
น้ำสะอาด
ผงนัวผงนัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะซิมมันก่อนเป็นเลย
คือว่า
อืมเอา
ไอ้
ปลาลาจากน้อย
ปลาแดก อืม
น้ำปลาเขา อืม
ทีเด็ด
ที่เด็ด
อันนี้ใส่หน้ากล้องนะครับ หลังกล้องหมดหลายก็นี่เด้ <laughs> นี่หน้ากล้องประมาณนี้ละ
อืม
หลังกล้องจังว่ากันไหม
มันก็สิแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
สุดยอดอาหารอีสาน
นี่แหละเพิ่นว่ากบลงหูปูลงซ่อนหัวลมว่อนใบไม้หล่น คือหอดคนผู้นั้นดอกฟันเพ้อละเมอลอย
มาเด้อครับพี่น้องครับสุภูทุกคนครับผม
มาเด้อบาดเนี่ย
เราพร้อมกันครับ
บ่เอิ้นเด้ออยาก
เอาละ
อืมโอ้ย สุดยอดครับเนี่ย
เนาะเดี๋ยว
มีหอดบักเขียขึ้นมีหอดบักทั่ว มามากินน้ำกัน มากินกับ แฟนรายการพูน โอ้ย งามครับพี่น้อง เท่าจังไหนมางาม เกิดกระกระดอกกระเดีย
นะครับกินกันนะครับ
โอ้ยสดแล้ว นี่นี่บักเขียขึ้น นี่ อืมอ้องตักจังสิ เฮ็ดจังไดมันนึงสิแซ่บเนาะบาดนี้
นี่ก็อากาศ
อื
ลมหนาวๆนะครับ
ม
พายุเข้า
อืม
เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกนะครับผม ช่วงเช้าๆก็เลยพากันไปเอาเท้า ยังหลายนะครับอันนี้เสียไปจำได้ พอได้ค่าน้ำมันรถ มาเด้อครับแฟนคลับสุภูสุคนครับผม อยู่ทางไกลทางไกลนะครับที่อยู่กรุงเทพกรุงไทย ก็ได้กินลาบเทากับเมืองเบายำนะครับเด้อ ลาบเทานี่ขาดไม่ได้ก็คือนี่นะครับ บักเจียขึ้นนะครับ บักเจียขึ้นเนี่ย
อยากผูกคอตาย
เข้ากัน
แต่ต้นบักเขียคืน ว่า
อารมณ์ดีนะครับเอกมล เอกมลคนผู้ให้ เพิ่นดีใจนะครับได้กินลาบเทา
เสียบ มันเมี่ยงครับ ลาบเทานี่ อันเทาเนี่ยมันอย่างนี้ สาลายครับ เขาเอิ้นดีๆคือสาลาย อืม แต่ว่าบ้านเราก็เอิ้นเทา
ส่าหร่ายอีสานบ่
เทาน้ำจืด คันเทาน้ำปัด เทาน้ำเค็มเขาอัดแผ่นขายเออ คุณ อันนี้ก็สามารถอัดอัดได้ครับ แต่มันหายาก มันหาได้หน้าหน้าเดียว คือหน้านี้แหละครับหน้าฝน ฝน เขาเอิ้นว่า อิหยังก็ ปลายฝนต้นหนาวอ่า
อืม
มันจังสิมี
เกียครับบักเกีย
นะครับ
เว้ามีหลักการก็พอฟังอยู่เดะล่ะ
เอา
ตอนนี้เดี๋ยวมันดับครับใกล้แก่แล้วอันนี้ยัง
อืม
มันแก่กับโอ้ยแก่หลายแล้ว
มันเกิดตอนปลายฝนต้นหนาวกันบ่มีปลายฝนต้นหนาว จะไปเลี้ยงเอาเบิ่งเอา จะได้กินบ่ลาบเทาอ่ะ อืม บ่มีครับ
เกิดธรรมชาติเนี่ยโอ้ วันนี้ไปเอาน้ำใสนะครับน้ำใสน้ำ
น้ำไหล
น้ำไหล น้ำไหล
นะครับ บ่ได้เอาน้ำขัง น้ำขังผมบ่กินตัว เอาเถอะ ผมก็ รักษา อุณหภูมิเจ้าของเงิน นะครับ
อือหื สุดยอดเลยครับ
ขน้ำขังบ่ให้กินหรอก น้ำไหลยังเขายังกิน
โอ้ฝนแล้วครับฝนมาแล้ว
อืมฝนตกลิ้นกันปล่อยปล่อย
โอ้ กะทิย่ายก็ไปกินข้างในก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมที่อำลาพระจากพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมอีสานซิตี้ครับ
แน่เด้อ
นี่บ่าวยามพร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
พอคลิปหน้าครับผมผลไล่แล้วครับ